สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า บ่ได้ได้ทิปบ่ได้ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปดนเนาะเว้ากับบ่คล่องปานใดแล้วก็ตุ้ยเนาะทุกคน บวมมากมื้อนี้เฮากะ สิมาถ่ายคลิปไปหาไอ้หมออีกเนาะทุกคนเพราะว่าใกล้สิเกิดแล้วเพิ่นแฮงนัดไปหาดุนัดเดือนหนึ่งประมาณสองเทื่อไปจักแหละไปไปอีกเทื่อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสินัดมื้อใดอีกเนาะแต่ก็ไปเบิ่งตัวจริงเนาะเพราะว่าเขาไปล่าสุดนี่วันที่สามสิบ แล้วก็รอบนี้ไปวันที่สิบสี่เนาะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะได้ลงวันที่สิบห้านะจ๊ะอารันก็ยังเซ็งล็อกแซกล็อกแซก เซ็กรถ บอกว่าให้เตรียมไปเด้อ ไปหาหมออีกแล้ว เมื่อย มีแม่ย่าเนาะสิไปนำทุกคน แม่ย่าแล้วก็อารันแล้วก็แม่ของแมตตี้เนาะเพิ่นเอาสิ ออกมาถ่ายอยู่เซโนไปเบิ่งเจ้าตัวน้อยกันเลยว่าเพิ่นตุ้ยได้จักโลเลยเนาะติ่งดีดีเด้อทุกคน เฮ้ยทักทายหน่อย
ฮะ
ฮะ ฮัมบี้หรือฮัมเมอร์ทักทายเลย
พ่อบ่ทำอะไร สบายดีทุกคนเนาะร้านหนึ่งทีเด้อ
วันนี้เฮาจะไปอะไร
ไปเสียเงิน
ไปเสียเงิน วันนี้เฮาจะไปเสียเงินเสียเงินอะไรนะทุกคนไปแต่ละเทื่อนี่เบิดอยู่ประมาณสามหรือสี่พันบาท เพื่อเกิดลูกเนาะแม่ตีสิเบิดอยู่ประมาณ <laughs> ก็สิเบิดอยู่ประมาณหลายเติบเนาะแม่ตีจดไว้อยู่เด้ แม่ตีบันทึกไว้อยู่รายจ่ายแต่ละเดือนทุกครั้งที่ไปหาหมอเนาะ ขนาดเฉพาะไปหาหมอได้บ่แม่นว่ารวมของกินของยาที่เขาเดินทางหรือว่าน้ำมูกน้ำมันอหย่างบ่ได้รวม รวมแต่ค่ายา <laughs> อ่ะทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์เนาะ หรือว่าอยู่แถวเซโนก็ได้บางเทื่อเฮาสิมีบอนเว่นะ ไปซื้อน้ำซื้อในมื้อหันแหละ คันแว่ก็ยังอเมซอนอหย่างประมาณนี้ค่ะนะ ฮู้ฮ้อนแดดเนาะทุกคน เฮาสิอัปเดตอากาศเนาะทุกคนแล้วเฮาสิเล่าให้ฟังว่าเพิ่นสินัดเกิดมื้อใดแท้เพราะว่าไปวันที่สามสิบเมื่อกี้นี่นะเพิ่นนัดวัน วันที่วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดแม่ตีอยากได้นะแต่เบิ่งตัวจริงว่าสิได้แท้บ่ ที่จริงก็อยากให้ออกมาไวแล้วทุกคนแม่ตีแบบ ไม่ไหวแล้วดูสิ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์เซโนพุ่นแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ค่ะทุกคนสิ่งที่เราลืมก็คือเก้าเนาะลืมเอกสารจักลืมได้อะไร ป่านเอาว่ามาหาหมอยังลืม นี่ อันนี้ก็แม่นฮานใหม่เพิ่นสีเฮ็ด ฮานกาแฟ แม่ยังไม่ได้ทักทายเลย เพิ่นหากันมาครั้งแรก
สบายดี
กดตาแดงเลยเจ้า
อืม
อีแม่เป็นตาแดง
เราจะไฟเลยเนี่ยนี่
ไป
บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บเลยยังมันสูง
เส้นเลือดเส้นเลือดฝอยในตาแตก
เออ
ความรักเข้าตา
โอ้
โอ้ ความรักเข้าตา รักผัววะ มาทุกคน
โอ้ฮ้อนอะดิ
ว่าจะสำไหนเขาลืม ลืมเอกสาร
น่ะ ได้อยู่
อืม
โอ้ยไม่นะ ส่งส่ง
ได้อยู่
แล้วจักจะเอาลงจากรถให้หยังได้
เนาะ
ขณะเอกสารซื้อดินเขายังเอาไว้รถเลย
มีค่าปวดคนไข้เลย ไหน นั่งห่างก่อนเนาะทุกคน
สั่งสั่งน้ำหนักดูก่อน
เอามาเด็กสั่งอยู่นี่
ก็ได้เลย
เดี๋ยวนะต้องถือออกก่อน
เถื่อ
อืม
บ่ได้สิกันบ่ อืมแม่บอกให้ไปตะกี้ตั้งแต่เพิ่นถือผ้าได้สองเดือนให้ไปไปฝากท้องอยู่โรงเรียนน้ำพลอยเขาได้เสียนน่ะนะ
บ่ อ่า เสี่ยนหาหมายความว่าเดี๋ยวนี้หั้นเขาบ่เสี่ยน
อืมอืม
เสี่ยนหั้นหมายความว่า <coughs> อ่า คลำซื่อซื่อ หมายความว่าเขาคลำเบิ่งเออ
อืมอืมเขาคำเออเออเออ
บ่แม่นเสี่ยน
การเสียนนั่นถือว่าเพิ่นเพิ่นเองเป็นคนอวยเองแนวนั้นบ่
แม่น
อืม
การเสี่ยนแม่นเป็นข้อห้าม
อืม
<coughs> เพราะว่าถ้าว่าเราเปลี่ยนท่าเด็กน้อยหั้นนะ
อืมอืม
อ่า มีสิทธิ์หนึ่งมาแม่นแหกโค้
นี่
อ่า
อืม
แหกโค้ได้
อืมอืม
อ่าเกิดก่อนกำหนดได้
อืมอืม
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพากันย้องกันว่าสั่นเริ่มมีแต่ผู้สาวย้องกัน
สร้างเหตุมาดีเนาะผู้ใดก็มีแต่ผู้จบๆงามๆแสดงว่าสร้างเหตุมาดี
อันนี้ แมตตี้ลืมเอกสาร แมตตี้อยากได้อันวันที่สิบเอ็ด
เข้าใจ
เอ้ย เดือนหนึ่งวันที่สิบเอ็ดแล้วก็เวลาสิบเอ็ดโมง
เดือนหนึ่งวันที่สิบเอ็ดวัน วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจะว่าเดือน
เออวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเวลาสิบเอ็ดโมงสับสนเนาะแล้วเพิ่นก็นัดมาให้มาอีกทีที่เนาะนัดมา
จักเว้าไปซัก
อืม
วางแผนมันนี่นัดมาวางแผนแผนแผนเธอสุดท้าย
อืม เตรียม
วันที่เซลซี่ ให้อีกสิบมื้อเขาได้มาอีกเนาะเพราะว่าวันนี้ก็วันที่สิบสี่
มากับมา
แล้วก็มา
แม่สิติดมานำอีกบ่
หมดเงินไป
เบิ่งตัวจริง เบิ่งตัวจริง
สิขายคำยา
บ้าง
ขายแหวนหมั้น
เบิดเลยดิ
ขายแหวนแต่งงาน
เมตี้วางแผนว่าสิขายแหวนแต่งงาน
วัตถุซื้อซื้อยามใดก็ได้ลูกแต่ถ้าคัดโซน
แมน
นี่
สามารถ
นี่คุณแม่อนุญาตขายมื้อนี้เลย
เออขายได้
เออเนาะ อันนั้น วันที่อันนี้เพิ่นสินัดเป็นเธอสุดท้าย และเฮาก็สิได้เข้ามาแต่แต่เช้าถ้าเฮายันบ่ทันตอนเช้าก็คือสิได้มานอนอยู่ดูอยู่อยู่อยู่สวรรค์ พอเพิ่นให้นัดให้มาฮอดแปดโมงเข้าห้องผ่าสิบโมงคันอยากได้สิบเอ็ด คันอยากได้สิบเอ็ดโมงค่ะนะ ไปมันแดดทุกคน ไปก่อน แทมแทมแทมทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดฮานอ่านแล้วเนาะ เฮาก็ซื้อแหนมเนืองมากิน <laughs> ครัวเพิ่นบ่ทันได้เปิดเนาะเพิ่นมีโมงได้เปิดครัวกันได้สี่โมงเนาะตอนนี้ก็เวลาสามโมง
แล้วตัวนี้เขานอกแล้วตัวนี้เขาในฮะนี่
ฮะ
อืม
เข้าออกนอกแล้ว
บ่
ลืมเลยที่บ่ได้กินโดน <laughs> เอาซื้อแหนมเนืองมากินนะทุกคนนี่
อืม
นี่ค่ะ และแม่ตีสิมา สรุป สรุปอันไปหาหมอมื้อนี้เนาะ
อืม
แต่ขอกินก่อนนะหิวข้าว <laughs> กินข้าวแต่เช้าพู มาขออนุญาตกินกันเลยทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินอิ่มแล้วเรียบร้อย ยังถ่ายยำมันนี่หาก็กินนั่นอหย่างเกาะ
เมือง
แหนมเนืองกำลังสิเว้าเมียงโคน <laughs> หาก็กินแหนมเนืองไปแล้วป้าดโตทุกคนมันตีกินหลายอะหลีกินแล้วยังบ่อิ่มนะรู้สึกอยากเข้าอยู่คือเก่านี่นะยังบ่แล้วคือเข้าเนาะเฮาก็สิมาสรุปเลยเนาะมื้อนี้เฮาสิมาสรุปเรื่องไปหาหมอ เพราะว่าอั่นวันที่อั่นยี่สิบสี่นี้เพิ่นก็ได้นัดให้มาหาเพิ่นอีก นัดเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะเพราะว่านัดเตรียมเกิดเลยเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่นี่นะครบเก้าเดือนเนาะทุกคน ที่ยี่สิบสี่ครบเก้าเดือน แต่ว่า หวังว่าเพิ่นสิบ่เจ็บกดในอั่นในวันที่ยี่สิบสี่ <laughs> อยากให้เพิ่นออกไปเป็นวันที่วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะทุกคนคันสิเป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าว่ากระทันหันเพิ่นอยากเลือกเกิดเองบ่ให้เฮาเลือกให้เนาะเพิ่นก็อาจสิเจ็บก่อนหันเนาะทุกคนอาจสิเจ็บก่อนวันที่หนึ่งของเดือนสิบเอ็ดเนาะเพราะว่าวางแผนไว้ว่าอยากให้เพิ่นเกิดอัน วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด <sighs> ยังทำใจไม่ได้เลยอารันวะยังอยากเยินไว้อยู่อะ <laughs> ให้ฟ้ามันอันฟ้าให้มันเอาออกมาไว้เพิ่นน่ะได้ <laughs> เพิ่นจะเห็นแม่ตีกลับไปจ้อยเนาะแม่ตีตุยแหงเลยทุกคน ดูสิตะปุอยู่อุ้ยใหญ่กว่าอันใหญ่กว่าแม่เลย <laughs> ตุยตะปุตะปิเฮาสิมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่เนาะทุกคน การเน่งติ่งเพิ่นก็ดี แต่ว่าอันกรณีข้างเคียงก็คืออั่นทานยานบ่ฮอดมื้อที่เฮาอั่นอยากได้ก็คือ ยานมันปานท้อง ปานท้องแล้วก็มีแบบน้ำรั่วน้ำซึมอีหยังนี่หั้นนะให้ให้ไปก่อนให้ไปก่อนวันที่ยี่สิบสี่หรือว่าไปก่อนวันที่ที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดที่เฮาอยากได้เนาะทุกคน แต่ก็เบิ่งตัวจริงตอนนี้ยังปกติอยู่เพิ่นก็เน่งติงดี แต่เพิ่นน่ะยังบ่ได้กลับหัวนะเพิ่นเพิ่นกลับแล้วตอนเดือนที่เจ็ดแต่มาเดือนที่แปดเพิ่นบัดปิ้นคืนเนาะเพิ่นปิ้นขึ้นมาอยู่เทิงนี้ หัวเพิ่นอยู่เทิงตอนนั้นเพิ่นอยู่ลุ่ม <laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่เนาะทุกคนอ่ะแต่เพิ่นสิอยู่ในระบบใด แต่ก็อย่าแบบอยู่ในอันท่าใดก็บ่บ่เป็นปัญหาเนาะเพราะว่าท่านหมอว่าว่าเฮาพาออกเด้ถ้าหันถ้าแม่นเฮาเบ่งเกิดนี่ก็เพิ่นคือสิบ่เสียนให้เพิ่นว่ามันต้องได้ผ่าถ้าว่าอยู่ในอันท่าแบบท่าหยังอะท่าก้น เพิ่นยังปิ้นก้นลงอยู่ <laughs> หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ เอาที่สบายใจ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะทุกคนเพราะว่าบ่มีหยังสิเว้า
เพราะว่าว่าบ่ได้
<laughs> เพราะว่าเว้าไปหมดแล้วถ้ายังถ่าอลันเนาะอลันยังไปจูนรถจูนหยังแล้วก็ถ่านเครื่องแม่ เอามื้อนี้บ่เรือปลาไว้ให้กับเจ้า
อ๋อวันศุกร์ก็ได้
โอ้ฮะมีแต่เฮาไปปาไว้ซื่อเครื่องแม่เพิ่นนั่นเอาให้สีพายแล้วก็เอาให้แบบ ให้วัด เพิ่นนั่น ถวายวัดเพิ่นสั่งร้อยโตแล้วก็ให้แบบเพราะว่าใกล้สิฮอดบุญช่วงเฮือเด้ทุกคนบุญช่วงเฮือดงเห็นนี่ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอลิตาคือน่าจะได้มาอีกเนาะทุกคน มีงานอีกแล้วอลิตามามีงานอีกแล้ว <laughs> บ่เพิ่นก็ตั้งสิมาอั่นวันเกิดพ่อเด้วันเกิดพ่อวันที่ยี่สิบสิได้เฮ็ดบุญอยู่เฮือน แต่เฮาก็ยังสิถ่ายคลิปอีกเทื่อนึง อันนี้สปอยไว้ให้น้อยหนึงเนาะ <laughs> สปอยคร่าวๆเด้อจ้าทุกคน <laughs> อืม อ่ะเฮาก็สิขอจบคลิปเนาะทุกคนก็บ่มีหยังหลายแหละส่ำนี้แหละ มาหาหมอคือเก่าเนาะวันที่สิบสี่เอ้ยวันที่ยี่สิบสี่แม่ตีสี่ถ่ายอีกเทื่อนึงแล้วก็ จักหน่อยแม่ตีสิไปอั่นค่ำจักหน่อยบ่ประมาณแบบเย็นๆแม่ตีสิไปเลาะแคมป์ของแต่ว่าแม่ตีสิถ่ายอีกเป็นคลิปนึงเนาะเพราะว่า อันนี้มันก็ยาวเลยเด้ประมาณ แปดนาทีเก้านาทีแม่ตีอยากได้หลายๆคลิปเนาะช่วงนี้ก็บ่มีคลิปลง ก็ ก็ดีใจได้แบบเฮาก็เจาะเบิ่งอยู่ถึงสิบ่มีคลิปลงเฮาก็เจาะเบิ่งว่าเออไผน้อเลิกติดตามเฮาไผน้อติดตามเฮาเพิ่ม แต่ว่าผู้ติดตามบ่ได้ลดลงเนาะทุกคน เพิ่มขึ้นประมาณ สองสาม คน ถึงเฮาสิบ่ได้ถ่ายคลิปลงตลอดกัน <laughs> ขอบใจที่ติดตามเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ